หลอดต่อไปครับหลอดที่ ยี่สิบสอง ครับเป็นผลงานของปรีชาเถาทองครับ ราคาเริ่มต้นนะครับอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทครับ หมายเลข ยี่สิบแปด ครับ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทครับ หมายเลข เก้าสิบแปด ครับ หนึ่งแสนสามหมื่น บาทครับ หมายเลข ยี่สิบแปด ครับ หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทครับ หมายเลข ห้าสิบสี่ ครับ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทครับ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท หมายเลข ห้าสิบสี่ นับครั้งที่หนึ่งครับ หมายเลข เก้าสิบเก้า ครับ หนึ่งแสนหกหมื่น บาทครับ หมายเลข ยี่สิบแปด ครับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาทครับ หมายเลข เก้าสิบเก้า ครับ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทครับ หมายเลข เจ็ดสิบเจ็ด ครับ หนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทครับ หนึ่งแสนเก้าหมื่น บาท หมายเลข ยี่สิบแปด ครับ สองแสน บาทครับ หมายเลข เจ็ดสิบเจ็ด ครับ สองแสนสองหมื่น บาทครับ สองแสนสองหมื่น บาท นับครั้งที่หนึ่งครับ สองแสนสองหมื่น บาท หมายเลข เก้าสิบเก้า ครับ สองแสนสี่หมื่น บาทครับ สองแสนสี่หมื่น บาท นับครั้งที่หนึ่งครับ สองแสนสี่หมื่น บาท หมายเลข เจ็ดสิบเจ็ด ครับ สองแสนหกหมื่น บาทครับ สองแสนหกหมื่น บาท นับครั้งที่หนึ่งครับ สองแสนหกหมื่น บาท นับครั้งที่สองครับ และ สองแสนหกหมื่น บาท นับครั้งที่สามครับ ยินดีด้วยครับกับหมายเลข เจ็ดสิบเจ็ด นะครับ